<laughs> โอ้พอได้เกิดเมืองนอกแน่
ตอนนี้ ท่านนายกอยู่ที่บริเวณนะคะสวนไดโนเสาร์นะคะที่ทางบริษัทจุลศิษย์นะคะได้ยกมาไว้ที่ลานถนนคนเดินนะคะเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะคะวันที่ 10 นะคะช่วงแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไป อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาดูนะคะเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าไดโนเสาร์มีกี่ประเภทนะคะมีกี่ชนิดนะคะถือโอกาสเชิญชวนหนูๆทุกๆคนด้วยกันนะคะ
Welcome to Jurassic Park Jurassic on Tour ที่นี่สุไหงโกลกนะคะซาน่าจะพาทุกคนนะคะย้อน time machine เพื่อย้อนไปในยุคหิน ซึ่งมีไดโนเสาร์หลากหลายพันธุ์ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีพันธุ์อะไรบ้างเด็กๆจะสนุกสนานขนาดไหนนะคะรายละเอียดมีให้ชมแน่นอนวันนี้ใน1วันค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆคะและเราก็ได้ย้อนเข้ามาในยุคฟลินสโตนนะคะและตอนนี้ซาน่าก็อยู่กับเจ้าบูบูนะคะเจ้าบูบูก็จะให้เพื่อนๆและครอบครัวได้ถ่ายรูปแบบประกบชิดเลยนะคะใครอยากถ่ายรูปกับบูบูได้เลยว่ากันว่าเจ้าบูบูเนี่ยแดนกระจายสายย่อมากๆเลยทีเดียวนะคะจะแดนจะกระจายสักขนาดไหนเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเรามาดูกันค่ะ เอาละค่ะน้องๆค่ะและตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อที่มีลำตัวยาวมากๆเลยยาวที่สุดเลยนะคะ 12-15 เมตรนะคะและไดโนเสาร์ตัวนี้มีชื่อว่า ไดโน คอรัส
ไม่ใช่
เฮ้ยถูกแล้วยังอ๋อและตัวนี้ก็มีชื่อว่าไดโน มาช่วยหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละสไปโนซอรัส
อาชิบหายละ <laughs> เป็นคนไม่ชอบไดโนเสาร์เอาใหม่เอาใหม่ take ใหม่ take ใหม่สไปโนซอรัสนะคะซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะคะแล้วก็ยังมีไดโนเสาร์ที่มีเขาตัวสุดท้ายในยุคด้วยกันเดี๋ยวซาน่าจะพาน้องๆและเพื่อนๆไปชมกัน
แล้วที่อยู่ในสภานี้พันธุ์ไหนอะครับ
ครับ เฮ้ย น้องๆค่ะและตอนนี้พี่สนะก็อยู่กับเจ้าตัวไดโนเสาร์ที่มีเขาและเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในหมู่ไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่อว่า
ไตรเซราทอป
อีกที
ไตรเซราทอป
โอ้ย ไทเทระบอกโอ้บอได้เกิดเมืองนอกแน่โอเคตัวนี้นะคะมีเขาตัวสุดท้ายแล้วก็ใหญ่ที่สุดในหมู่ไดโนเสาร์ด้วยค่ะน้องๆ เอาละค่ะและตอนนี้พี่ซาน่าก็อยู่กับพี่บอสหรือว่าคุณบอสนะคะซึ่งเป็น ผู้ที่นำ Jurassic on Tour มาเยือนสุไหงโกลกของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs> โอเค ครับใน park ของเรานะครับส่วนใน park ของเราก็มีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์กินพืชหรือสายพันธุ์กินเนื้อนะครับยกตัวอย่างเช่นพี่ทีเล็กของเรานะครับอันนี้เป็นพระเอกของงาน
ตัวนี้ชื่อทีเล็ก
ใช่พี่ทีเล็กของเรา
แต่ตัวไม่ได้เล็กอย่างชื่อ
อันนี้เป็นพระเอกของเราเลยนะครับนี่หรือว่าในหนังก็เขาเอาไปทำหนังนี่ก็เป็นพระเอกเหมือนกันแล้วซึ่งใน park ของเราจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเดินได้อันนี้เป็นทีเด็ดของงานเลยครับ
สำหรับ Jurassic on Park สุไหงโกลกอยู่กี่วันคะ
5 วันครับอยู่จนถึงวันที่14ครับผม
เพราะฉะนั้นยังคงมีเวลานะคะน้องๆที่พลาดวันนี้เป็นวันแรกนะคะยังมีเวลาอีก4วันอย่าลืมนะคะ Jurassic on Tour ที่สุไหงโกลกที่นี่ลานคนเดินเมืองสุไหงโกลกนะคะมากันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเจอกับพี่บูค่ะงั้นขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
Flintstones, meet the Flintstones, they're the modern Stone Age.
และนี่ก็คือความสนุกของ Jurassic on Tour นะคะถ้าชอบกดแชร์ถ้าใช่กดไลค์นะคะอย่าลืมนะคะ Jurassic on Tour มาเที่ยวกันได้ที่สุไหงโกลกวันที่10จ้า บ๊ายบาย